ครับ ต่อไปก็จะเป็นการมาลองทำแบบฝึกหัดนะครับ อาจารย์จะลองทำให้หนึ่งข้อเป็นตัวอย่างก่อนละกันนะครับ ก็ให้นักเรียนทำต่อหลังจากข้อที่อาจารย์แสดงให้ดูนะครับ ข้อที่1นะครับเป็นข้อสอบเก่าของมหาลัยเชียงใหม่นะครับ ตั้งแต่ปี 3 2532 นั่นเลยนะครับ บอกว่าความเร็วสูงสุดของวัตถุที่กำลังแกว่งแบบ Simple Harmonic ด้วยคาบของการกวัดแกว่งนะครับ 0.2 วินาทีนะครับ และ amplitude นะครับ2เซนติเมตรนะครับ ความเร็วสูงสุดนั้นจะมีค่าเท่าไหร่นะครับแหมตอนนี้นะครับเราก็มาดูความเร็ว ความเร็วณตำแหน่งใด ๆนะครับ vs หรือ vx ก็ได้นะครับ vx ก็จะมีค่าเท่ากับโอเมก้านะครับ square root a กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับ ณ โจทย์ข้อนี้เราให้เขาให้ตัวคาบของการกวัดแกว่งมา เท่ากับ 0.2 วินาทีนะครับ วินาที <coughs> แล้วก็ให้ amplitude มานะครับ2เซนติเมตรนะฮะเดี๋ยวแปลงนิดนึงนะครับแปลงหนึ่งเพราะว่า amplitude จะต้องใช้เป็นเมตรนะครับ ก็คือ2คูณ10 ยกกำลังลบ2เมตรนั่นเองนะครับนะฮะทีนี้ถ้าเป็น Vmax Vmax ก็จะหาได้จาก x ตัวนี้ก็จะเป็น0นะครับ x ตัวนี้ก็จะเป็น0เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่โอเมก้านะครับโอเมก้านะครับ คูณกับ square root a ยกกำลังสองมันก็คือ a นั่นเองนะครับฉะนั้นเราจะหา v max นะครับ ได้จากตรงนี้นะครับ ทีนี้โจทย์ที่เราเข้าให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีโอเมก้ามาให้แต่อย่างใดนะครับ แต่เรารู้ว่า t เนี่ยนะครับคาบเนี่ยมันหาถ้าเป็นการคาบของการเคลื่อนที่แบบเชิงมุมเนี่ยมันคือ2พาย f นะครับหรือนะครับt เนี่ยจะหาได้จากนะครับ2พายส่วนโอเมก้าก็ได้นะครับเขียนกลายเป็นเวกเตอร์ไปแล้วไม่ใช่นะครับ T นะครับ ตัวนี้เป็นคาบนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการหาโอเมก้า มันก็จะหาได้จากโอเมก้าเท่ากับนะครับ2พายส่วนด้วย t นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ตรงนี้ให้ t มานะครับ โจทย์ให้ t มานะครับ โจทย์ให้แอมพลิจูดมานะครับ เพราะฉะนั้นเราทำการแทนค่านะครับโอเมก้าของเราเนี่ยนะครับ ลงในสมการตรงนี้นะครับ เราก็จะหาค่า Vmax ได้นะครับ ก็จะหาได้จาก2พายนะครับ ส่วน t นะครับส่วน t แล้วก็คูณกับ a นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ลองแทนค่าลงไปนะฮะ2เขาให้พายติดค่าไว้ก็ได้นะครับ ติดค่าไว้ก็ได้ไม่ต้องคิดนะครับข้อนี้ เพราะว่าคำตอบรู้สึกว่าจะมีตัวเลือกเป็นพายนะครับ t นะครับค่าเท่ากับ 0.2 วินาทีนะครับ แล้วก็ a นะครับก็เป็นถ้าตรงนี้ก็จะเป็น 0.02 เมตรนะครับนะฮะหน่วยของมันก็จะเป็น2พายหารด้วย t t ก็เศษ1ส่วนวินาทีเนาะนะครับ แล้วก็คาบก็จะเป็นวินาทีนะครับ Vmax A เอาโทษทีนะครับ A เป็นเมตรนะครับเมตรนะครับ คิดหน่วยมามันก็จะได้เป็นเมตรต่อวินาที โอเค แสดงว่าเราแทนค่าถูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการคิดได้นะครับฉะนั้น v ของเรานะครับ v ของเราก็จะหาได้จาก2พายนะครับ ก็เอา2คูณกับ 0.02 นะครับเอา2คูณกับ 0.02 นะครับ แล้วหารด้วย 0.2 นะฮะลองคิดดูนะครับ ก็ได้ประมาณ นะฮะ 0.2 นะครับพาย นะครับเมตรต่อวินาที นะครับ ทีนี้โจทย์มัน ต้องการเป็นเซนติเมตรนะครับเราก็แปลงนิดนึงนะครับ เมตรต่อวินาทีอยากได้เป็นเซนตินะครับก็เขียนเซนติเมตรต่อวินาทีไปเลยแล้วหารแล้วคูณด้วยตัวที่ตรงข้ามกับเซนติเมตรคือ10กำลัง2นะครับ แล้วก็พาย แล้วก็ 0.2 นะครับ ก็จะเป็นนะครับ20พาย เซนติเมตร นะครับต่อวินาที โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อที่ คอควายนะครับ ก็เป็นต้น เรื่องที่พลาดไม่ได้เลยก็คือสูตรของ ตัวของ การเคลื่อนที่เชิงมุมทั้งหลายนะครับการเคลื่อนที่แบบเชิงมุมทั้งหลายเช่น A เนี่ยนะครับเท่ากับ โอเมก้ากำลัง 2x นะครับ V นะครับ V max นะครับก็จะเป็นโอเมก้าคูณกับ x นะครับ นะครับโอเมก้าเท่ากับ square root L ส่วนด้วย G นะครับ คาบนะครับเท่ากับ2พาย ส่วนโอเมก้านะครับ ความถี่นะครับก็สลับกันก็เป็นโอเมก้าส่วนด้วย2พาย นะครับ พวกนี้นะฮะ เป็นสูตรที่ต้องเอามาใช้ใน แบบฝึกหัดพวกนี้นะครับ ต่อไปเราดูข้อ2นะครับ เป็นข้อสอบของโควต้ามช.ปี34นะครับ2534ลูกตุ้มนาฬิกาอันหนึ่งนะครับแกว่ง100รอบใน200วินาที นะครับต้องแม่นนะครับ1รอบใน200วินาที นะครับถ้า1วินาทีมันได้กี่รอบนะครับก็ต้องดูนะครับ ตัวนี้เหมือนจะให้คาบมานะครับความเร่งสูงสุดนะครับ ในการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มเป็นพายกำลัง2ส่วน20เมตรต่อวินาทีนะครับ การกระจัดนะฮะไม่ใช่ขจัดการกระจัดกระจัด การกระจัดนะครับ อันนี้ผิดนะ การ กระจัดนะครับ สูงสุดนะครับ x max ต้องการหา x max นะครับ ในการแกว่งตัวนี้นะครับเป็นกี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อนี้ตอบ x เท่ากับ5นะครับ x เท่ากับ5ทีนี้นะครับข้อ3นะครับถ้าต้องการให้ลูกตุ้มนาฬิกาแกว่ง ในระนาบ บนพื้นโลกให้ครบรอบภายใน2วินาที นะครับจะต้องออกแบบให้สายลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยยาวเท่าไหร่นะครับในที่นี้กำหนดให้พายส่วน2เป็น10นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้ตอบ L เท่ากับ1เมตรนะครับก็ต้องให้ลูกสายของลูกตุ้มยาว1เมตรนะครับ ลองไปทำดูนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ลูกตุ้มแขวนด้วยเชือกยาว1เมตรนะครับแกว่งไปแกว่งมานะครับด้วยคาบ2วินาที นะครับถ้าลูกตุ้มแขวน ด้วยเส้นเชือกยาว9เมตรเนี่ยจะแกว่งด้วยคาบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ลองฝึกทำดูมี4ข้อนะครับ